เจ้าพ่อสูตรใหม่เผยเจดอนซานโชคือนักเตะแมนยูรายที่ เจ็ด ที่ถูกจับเล่นตำแหน่งใหม่ในยุคเอริค เทนฮากหลังคัมแบ็กในลีกคัพควันหลงฟุตบอลคาราบาวคัพลีกคัพ รอบรองชนะเลิศนัดที่ สอง ซึ่งแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมร่วมศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปด้วยสกอร์ สองต่อศูนย์ ทำให้ปีศาจแดงเข้ารอบชิงชนะเลิศด้วยสกอร์รวม ห้าต่อศูนย์ ไปตัดสินแชมป์กับนิวคาสเซิลในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ เกมนี้เจดอนซานโชปีกวัย ยี่สิบสอง ปีได้กลับมาลงสนามให้แมนยูในรอบ สาม เดือนเศษหลังมีปัญหาทั้งสภาพร่างกายและจิตใจตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมปีที่แล้ว โดยถูกส่งลงมาเป็นตัวสำรองแทนแอนโทนีในนาทีที่ หกสิบสาม อย่างไรก็ดีเอริค เทนฮากกุนซือปีศาจแดงกลับส่งซานโชลงไปเล่นในตำแหน่งหมายเลข สิบ หรือมิดฟิลด์ตัวรุกที่ยืนอยู่ด้านหลังกองหน้าตัวเป้าแทนที่จะเป็นปีกตามตำแหน่งที่เจ้าตัวถนัดพร้อมกับโยกบรูโน่ เฟอร์นันเดสออกไปยืนริมเส้นด้านขวาแทนแอนโทนีและปรับระบบจาก สี่ สาม สาม มาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง จากนั้นแท็กติกของเทนฮากก็ประสบความสำเร็จ เมื่อซานโชมีส่วนร่วมกับการได้ประตู สองต่อศูนย์ ในนาทีที่ เจ็ดสิบหก หลังรับบอลจากอองโตนี่มาซิยาแล้วป้ายต่อไปทางขวาให้บรูโน่เปิดไซก็มาที่เสาไกลให้มาคัดแรดฟอร์ดตบเข้ากลางให้เฟรชชาจ่อๆเข้าไป ก่อนที่แมนยูจะปิดเกมฟอเรสต์ด้วยสกอร์นี้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศลีกคัพได้ตามเป้าหมายทำให้ซานโชกลายเป็นนักเตะแมนยูคนที่ เจ็ด ในยุคของเทนฮากที่ถูกจับไปเล่นตำแหน่งใหม่ที่ไม่ใช่ตำแหน่งถนัดของตัวเองดังนี้ หนึ่ง คริสเตียนอีริกเซนจากมิดฟิลด์ตัวกลางถูกโยกไปเล่นฟอร์ไนสอง แฮร์รี่แม็กไกวจากกองหลังตัวกลางถูกโยกไปเล่นกองหน้าตัวเป้า สาม ไทเรมาลาเซียจากแบ็กซ้ายถูกโยกไปเล่นแบ็กขวา สี่ คาเซมิโร่จากมิดฟิลด์ตัวกลางถูกโยกไปเล่นกองหลังตัวกลาง ห้า ดอนลูกชอจากแบ็กซ้ายถูกโยกไปเล่นกองหลังตัวกลาง หก บรูโน่ เฟอร์นันเดสจากมิดฟิลด์ตัวรุกถูกโยกไปเล่นปีกขวา เจ็ด เจดอนซานโชจากปีกถูกโยกไปเล่นกองหน้าตัวต่ำ